สวัสดีครับพบกับรายการฟาร์มสุขข้างบ้านความสุขเล็กๆของคนรักการปลูกนะครับรายการที่จะมานำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับการปลูกผักนะครับให้ทุกท่านได้รับฟังรับชมกันนะครับแล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับพวก ก็จะมี เมล็ดพันธุ์นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาในทางเพจหรือว่าทางไลน์ก็ได้นะครับแล้วก็ เป็นพวกน้ำหมักนะครับน้ำหมักถั่วเหลืองนมสดแล้วก็ดินช่วงนี้หมดนะครับยังไม่มีเลยผมจะปลูกก็ยังไม่มีเลยนะครับ ดินหมดนะครับช่วงนี้ก็จะมีเมล็ดพันธุ์แล้วก็น้ำหมักนะครับผมแล้วก็ไอ้เจ้าตัวคลาดซิ่งนี่แหละครับแต่ก็จะส่งเป็นรอบเดือนนะครับ1เดือนผมส่งแค่1ครั้งนะครับสั่งจองไว้ได้นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เวลาไม่ค่อยมีเลยรัดตัว รัดตัวมากๆครับผมวันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับการปลูก เจ้าตัวนี้เลยนะครับนี่ ผักกาด อิตาลีนะครับ <laughs> ผมไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่าผักกาดหอมอิตาลีนะครับประมาณนี้ครับนี่ อันนี้ที่ตัดไปแล้วนะ นี่ครับใหญ่มาก แล้วก็กรอบมากๆนะครับผมเป็นผักสลัดอีกชนิดหนึ่งที่อร่อยเลยแหละเหมาะสำหรับการนำไปห่อหมูย่างในปีใหม่นี้นะครับ ก็อยากให้ลองปลูกกันดูนะครับ นะ ปีใหม่นี้ปาร์ตี้ต้องมีผักแล้วแหละนะครับผม <coughs> ครับ ก็ไปดูวิธีการปลูกเลยนะครับง่ายๆไม่ยากครับผมโอเคครับ ครับผมเราก็จะมาเพาะผักกาดหอมอิตาลีกันนะครับอุปกรณ์นะครับผมก็จะใช้ดินพิสมอสนะครับในการเพาะนะเพราะว่าเขามีคุณสมบัติ ที่ดีสำหรับการเพาะกล้านะครับแล้วก็เป็น ตะกร้า ขนมจีนนะครับหรือว่าใครมีกล่องมีอะไรก็ได้นะไม่ได้ฟิกแบบผมก็ได้นะครับเอาง่ายๆเลยฮะ ก็คือ ใช้เมล็ด เนี่ยครับเมล็ด ผักกาดหอมอิตาลีนะครับผมที่ฟาร์มมีจำหน่ายนะครับ ประมาณ200เมล็ด50 บาทนะครับผม โอเค เนี่ย เราก็จะโรยลงไปเลยง่ายๆครับ กะปริมาณในการเพาะด้วยนะครับผม ชิบ เดี๋ยวถ้าเพาะเยอะเกินก็เสียดายต้นกล้านะครับ เพราะว่าอัตรางอกของเมล็ดมัน 95% อยู่แล้วครับกะด้วย โอเคจากนั้นรดน้ำนะครับ เบาๆเด้อเดี๋ยวก็ชอกครับผม โอเค เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอาตั้งไว้ในร่มเลยนะครับ รดน้ำเช้าเย็นทุกวันนะครับผม อันนี้การนับอายุผักสลัดนะครับ นับตั้งแต่วันเพาะกล้าเลยนะครับ 45 วันก็คือเก็บเกี่ยวได้ นับจากวันนี้ไปอีก 7 วันนะครับ ต้องย้าย กล้านะครับ ลงในถาดเพาะกล้าเนาะ โอเค เอาตั้งไว้ในร่มเลยนะครับ เสร็จแล้ว ครับผม ครับ นี่คือผักกาดหอม <laughs> อิตาลีนะครับ แฟนผมเอาไปย้ายเลยไม่บอกผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปไว้นะครับผมเนี่ยเขาจะโตประมาณนี้นะครับ อันนี้อายุประมาณ 1 อาทิตย์ นะครับ อาทิตย์กว่าๆนะครับ ประมาณ 9 วันนะฮะ ก็อันนี้ก็ได้ย้ายลง แยกไม่ใช่ย้ายนะครับ แยกลงไปใน ถาดเพาะกล้านะครับผมเพื่ออนุบาลต่อนะครับผม1อาทิตย์ก็สามารถแยกได้แล้วเด้อ ครับเขาจะมีใบจริงขึ้นมาเนี่ยใบจริงมา1ใบนะครับ โอเค เราไปย้ายกล้ากันเลยนะครับ ครับหลังจากที่ เขาโตขึ้นมา1อาทิตย์แล้วเราก็จับมาแยกกล้าในลักษณะนี้นะครับ เนี่ย แยกลงในถาดเพาะกล้านะครับ อันนี้เป็นถาด200หลุม เนาะ เพื่ออนุบาลให้กล้าเขาแข็งแรงนะครับ นับจากวันเพาะเมล็ดนะครับ วันแรกเลย 15 วันนะครับ เราถึงจะ เอากล้าพวกนี้ไปลงปลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแปลงปลูกหรือว่า ปลูกใน กระถางนะครับ ก็ได้นะครับผม ต่อจากนี้เราก็จะไปเตรียมดินนะครับ เพื่อที่จะ รอ ให้กล้าแข็งแรงนะครับ กล้าอายุครบ 15 วันนะครับ เราก็จะแยกปลูกได้เลยครับผม ครับก็มาถึงขั้นตอนการย้ายกล้านะครับ ลงปลูกนะครับสำหรับเจ้า อะไรวะผักกาดหอมอิตาลีนะครับผมเนี่ยเราก็จะเตรียมดินก่อนนะครับตีดินให้ ละเอียดนิดนึงนะครับพวกเม็ดดินเนาะ อันนี้ก็ผสมไปแล้วนะครับ ผสมปุ๋ยคอกขี้วัวนะครับ แล้วก็ตี ดินให้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เนี่ย อุปกรณ์การพรวนดินก็จะใช้ค่าซิ่งนี่แหละครับ ขายของนิดหน่อย <laughs> ง่ายนะครับ ง่ายสะดวกนะครับ แค่ ผลักไปผลักมาแล้วก็เสร็จแล้ว ฮะ อันนี้คือแปลงนะครับผม โอ้ถอยชุด ครับนี่คือแปลง ที่กำลัง เตรียมแปลงนะครับผม แล้วก็ กล้าก็จะเป็นนี่ครับกล้า ผักกาดหอมอิตาลีนะครับโดนฝนไปนิดหน่อยอาจจะไม่โตดี ก็ไม่เป็นไรนะครับผมอันนี้กล้าอายุประมาณ13วัน ครับ ก็ลงไปเลยถ้าเห็นกล้าประมาณนี้เนาะ เนี่ยมีใบจริงขึ้นมาประมาณ1ใบนะครับ ลงได้เลยเอ้ยใบจริงไม่ใช่1ใบแล้วมัน3ใบแล้วเนี่ย1 2 3นะครับ ใบจริง3ใบแล้วก็สามารถลงได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครจะลงในกระถางก็เตรียมดินปรุงดินให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็ ย้ายกล้าลงได้เลยนะครับ ในช่วง 10-15 วันเนี่ยครับ อายุของกล้าเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปย้ายกล้ากันครับ บีบตูดนะครับ เหมือนเดิม บีบตูด
มันเพิ่มทางอีก
บีบค่อยๆดึง อย่าลดน้ำให้แฉะมากนะครับ ต้องลดพอหมาดๆถ้าแฉะมากเรา ดินพิสมอส เขาจะไม่ค่อยเกาะรากครับ
น่ะใช่ไหมแม่รถแล้วเขาไปรถอีกเทื่อนึง
เนี่ยครับลดน้ำแฉะจะเป็นงี้ไหน
แมว
นี่ครับ
แม่รถแล้วเขาไปรถอีกโอ้
ก็ กดดีๆครับ
ทำนี้ไม่กดนั่นเลย
อันนี้คือไม่ถูกนะครับ อย่าให้ไอ้นี้ ดินมันไปกบตรงยอดมันนะครับ ก็จะย้ายไปเรื่อยนะครับ อันนี้ก็คือกลางแจ้งเลยเนาะ ปลูกไม่ได้พางสแลนนะครับ ดูสวน ผมก็สบายหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็ใช้ คนสวนปลูกนะครับ
เด้อ
จ้างมาแพงนะครับ งวดแรกก็หลายแสนอยู่เหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็ผ่อนเป็นเงินเดือนไปนะครับ <laughs> นี่ฮะ หลังจากที่เราลงกล้าอย่างนี้แล้วนะครับ อีกสักประมาณ1อาทิตย์นะครับ เราถึงจะมาใส่ปุ๋ยพรวนดิน อีก1รอบนะครับผม โอเค ครับผมนี่ก็คือ ตัวสลัดนะครับ สลัดไม่ใช่ <laughs> อันนี้คือผักกาดหอมอิตาลีนะครับผมอายุ ประมาณ20กว่าวันนะครับ เราก็จะมาพรวนดินกันนะครับ รอบแรกเนาะใส่ปุ๋ยพรวนดินนะครับ ปุ๋ยผมไม่ใส่เป็นปุ๋ยคอกนะครับ นี่ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ตามร่อง ฟึบ ฟึบ ไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับ1กำมือ ใส่ไปเลย ชึบโรยไปไอ้ที่แหว่งๆนะ <laughs> โดนจิ้งหรีดนะครับ ขโมยต้นไปกิน หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยนะครับ ผมเรียกว่าคาดซิ่งนะ มีจำหน่ายนะครับผม415 บาทรวมส่ง ก็ใช้พรวนลงไปเลยนะครับ สะดวกไหมครับ ไปตามร่องอันนี้ได้สะดวกสบายเลย แต่ถ้าใครปลูกในกระถางนะครับ ก็ให้ใช้ส้อมพรวนดินนะครับ หรือตะเกียบก็ได้ ทิ่ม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 ไปเลยนะครับ โรยปุ๋ยไปก่อนนะครับ เราจะได้ทำง่ายๆ ผสมในครั้งเดียวเลยครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ ชืบ ชืบ เนี่ยเรียบร้อยนะครับผม ง่ายๆเลย พรวนดิน ครับหลังจากนี้นะครับก็ รดน้ำเช้าเย็นฮะ ปลูกกลางแจ้งไปเลย นะครับ เริ่มโตใบสวยนะครับผมก็จะ ฉีดพ่นน้ำหมักนะครับทุก2วันเป็นน้ำหมักนมสดถั่วเหลืองนะครับ โอเคเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อครับ ครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับวันนี้จะพาไปดูเจ้าปารีสเอ้ยไม่ใช่ ไปดู ตัวผักกาดหอมอิตาลีครับก็เข้าสวนกันก่อน นี่ครับดูอะไรเพื่อนๆกันนะ อันนี้เป็น watercress นะครับโตมากใบใหญ่มากดู ผมปลูกไว้ในกระถาง นะครับลงดินเลย นะครับแปลงผักก็ลงไปหลายชนิดแล้วเหมือนกัน ตัวนี้เป็นปารีส White Cos นะครับเดี๋ยวก็จะมีคลิปทำให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมเขาจะมีลักษณะเป็นหัวห่อหัวนะครับ เนี่ย ปารีส White Cos ปลูกไว้เยอะนะครับ ก็เอาไว้ทำเมนูในร้านเนี่ยครับ ลูกค้าจองไม่ได้เลย <laughs> เพราะว่าในร้านก็จะไม่พอขายนะครับ ปลูกสลับกันกับเจ้า Red Cos นี่ ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะเพราะว่ามันจะมีช่วงครึ้มๆอยู่นะครับถ้าเขาได้รับแสงเต็มที่เขาจะแดงเลยนะฮะ ดูในกล้องอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ข้างนอกสวยนะครับ เนี่ยเริ่มห่อหัว ว้ายปารีส White Cos นะครับเป็น ผักสลัดที่ อร่อยมากนะครับ ห่อหัว สวยด้วยนะครับ โตดี มีเมล็ดพันธุ์จำหน่ายนะครับอันนี้ผมใส่ปุ๋ยไปแค่2รอบเองอายุ45วันแล้วอายุ40วันนะครับอีก5วัน ก็จะลองปล่อยดูว่าจะโตได้ขนาดไหนผมจะปล่อยไว้สัก50วัน ครับ โอเค ผักก็เริ่มลงไปหลายแปลงนะครับ หลายชนิดเลยครับย้อนแสงหน่อยนะครับผม นี่ครับพระเอกของเรา <laughs> เจ้าผักกาดหอมอิตาลีนะครับดูสิโวหมดเลยโดนแมงกะชอนนะครับเขาจะกินรากมันนะครับ แล้วก็เหลือแต่ใบเล็กๆไว้ข้างบน เอามา ปลูกทดแทนแล้วพวกที่เหลือมันก็กินเหมือนเดิมนะครับเอามากินต้นเดิมด้วยที่ปลูกไว้อะ <laughs> หวานไส้มัน ครับผมนี่ผักกาดหอมอิตาลีนะครับผมดูสวยมาก ครับ รูปร่างหน้าตามันดอกกุหลาบเลยทำไมผักพวกนี้มันตุมุติมิน่ารักอย่างนี้ไม่รู้นะครับ รูปร่างมันเนาะ <laughs> มันดอกกุหลาบนะครับ อายุ 45 วันเต็มนะครับ ผมก็ปลูกครั้งแรกก็ได้ประมาณนี้แหละผักกาดหอม อิตาลีนะครับแต่สวยดีนะครับต้นโตดีอยู่แต่ผมเห็นเขาปลูกนะครับหลายท่านที่เคยปลูกนะครับ หัวโตกว่านี้นะ แต่นี่ผมใส่ปุ๋ยแค่2ครั้งนะครับผมใส่ปุ๋ยคอก2ครั้งพรวนดิน2ครั้ง ในรอบของการปลูกนะครับ แล้วก็บำรุงด้วยฮอร์โมนนมสดถั่วเหลืองนะครับหลังจากนั้นก็ รดน้ำเช้าเย็นแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ดูแลอะไรเยอะเลยเนี่ย เล็กมากหัวนี้สัมผัสแรงไม่ได้นะครับ กรอบ วัชพืชก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับ ถ้าเรา พรวนดิน นะครับ แล้วก็ ค่อยๆเก็บออก เพราะว่าดินพวกนี้ที่ไม่มีวัชพืช เพราะว่าผมไม่ใช้หน้าดินนะครับ ก็จะเป็นเค้กอ้อยปลูกเลยทั้งแปลงครับผม การทำแปลงก็ช่วย ลดวัชพืชด้วยเหมือนกันนะครับผมยกแปลงนะ โอเคครับเดี๋ยวมาเก็บให้ดูกาดหอมอิตาลีนะครับ ผมตัดไว้แล้วแหละ <laughs> นี่ครับ จับแรงไม่ได้นะครับกรอบ อันนี้ขนาดใบที่มันแบบ ใบที่เสียๆแล้วกรอบ กรอบมากนะครับ นี่ครับหัวใหญ่ไหม โอ้สวยอยู่นะครับ นี่ กาดหอมอิตาลี 45 วันนะครับ ปลูกกลางแจ้งเลย ดูแลแบบบ้านๆปกติ ไม่มีอะไรซับซ้อน นะครับผม โอเคทำเมนูได้หลากหลายนะครับ รสชาติก็ กรอบหวานนะครับ ไม่มีความเหม็นเขียวของผัก นึกว่ากินน้ำเปล่า ลองไปปลูกดูนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมเบอร์นะ โอเคครับผม แดดแยงตาครับผมสำหรับการปลูกก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ปลูกได้ไม่ยากก็ ลองไปหาปลูกกันได้นะครับ ผมเมล็ดพันธุ์มีจำหน่ายนะครับ สั่งกับเจ้าอื่นก็ได้สั่งกับผมก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ครับผมส่วนคลิปการ พวก การสอนปลูกผักนะครับ ผมก็จะสอนในเพจนะครับ จะลงในเพจด้วยแล้วก็ ทาง YouTube ด้วยนะครับเพจ Facebook ก็ฟาร์มสุขข้างบ้านนะครับ แล้วก็ YouTube ก็ฟาร์มสุขข้างบ้านนะครับ ผมก็จะสอนฟรีนะครับ ไม่เก็บตังค์นะครับ เดี๋ยวจะ เสียคอนเซปต์นะครับ เพราะว่าผม ที่ทำคลิปพวกนี้ขึ้นมาก็เพื่อการแบ่งปันนะครับ แล้วก็มีได้จำหน่ายของเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับ ก็ไม่ได้หวังอะไรมากมายนะครับ ผมจะเป็นคอร์สสอนฟรีนะครับสำหรับทุกท่านนะสอนแบบละเอียดเลย บอกไปทำอาชีพได้เลยนะครับ ผมไปปลูกเป็นอาชีพได้เลยเนาะ ผมว่านะผมก็ปลูกเป็นอาชีพเหมือนกันนะ <laughs> ครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้ก็ปลูกได้ไม่ยากนะครับ ปลูกง่ายๆง่ายมากครับ อันนี้ผมก็ปลูกกลางแจ้งเลยยังโอเคนะครับ หนาวนี้ก็รีบปลูกนะครับผม สำหรับใครที่จะเริ่มปลูกผักเป็นฤดูกาลที่ดีมากนะครับ สำหรับการหัดปลูกนะครับ เพราะว่ามันอากาศเหมาะสมนะครับ แล้วก็หลายๆอย่าง ทำให้ผักของเราโตเร็วสำหรับคนที่เริ่มแรกก็จะได้ไม่หมดกำลังใจนะครับผม โอเคครับ การปลูก เจ้า ผักกาดหอมอิตาลีก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ลองไปปลูกดูได้ ทาง YouTube ก็นานๆผมจะอัพคลิปทีนะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากด้วยนะครับผม เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ